อ่า
จะ
รายการสด
จะไปได้ครับพอในบรรยากาศ อืมถือว่า
ก็แวะมาหลายเตื้อแต่ว่าก็มันก็โล่งโปร่ง
อ่าอืมใช่
เหมาะเป็นร้านกาแฟดีครับ แต่ว่าดีใจที่มันเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวเป็น
อ๋อพี่กินน้ำที่ว่าที่
มันมี ที่แอลที่แวะที่กิน
อืม ครับ
เนาะ
ก็ทาน
บรรยากาศก็ได้ดี
ครับ
ทุกคนก็มาเมืองน่านก็มาเช็คอินกันเนี่ยตามหมดเนี่ยนะครับ อืม ลองถามเปิ้นพอสักคนกะว่า
<laughs> โอ้กล้าถาม
ลูกไหนมาอีกอะ
ถ้า
ยูทูบ สดว่ามาจากไหนมาแล้วมารู้จักที่นี่ได้ยังไงลองสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อ อุ้ยพี่ปุ้ยแล้วล่ะมัน
<laughs> พี่ปุ้ย
ได้ยังไง
อ่ะชื่อ
นี่แหละ
ชื่อเหมือนผมเลย
อ่า
นี่นะ อุ้ยปอมอ
อ่า
ถ้าครับอ่ามามามาเลือกมาเที่ยวน่านชช่วงนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง
ก็บรรยากาศดีค่ะชอบน่านคนไม่เยอะมาก
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วรู้จักร้านอย่างนี้ยังไงประมาณคิดว่า
ก็ search search เอาในอินเทอร์เน็ต
เยอะมากใช่ไหมฮะ
ค่ะเยอะมีแบบร้านกาแฟแบบน่านั่ง
อืม หลังจากนี้จะไปที่ไหนต่อครับ
ก็จะไปบ่อเกลือ
ครับผ่านเลขสามก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไปไปเดี๋ยวไปบ่อเกลือก็ไปปัว
ส่วนมากมาเที่ยวน่านคิดว่าหนึ่งวันพอไหมฮะ
อืมไม่น่าพอนะคะถ้าเพราะว่าก็อยู่ในเมืองสักวันบ่อเกลือสักวันปัววันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับนี่มาครั้งน่านน่านเป็นครั้งที่
สี่ห้าประมาณครั้งที่ห้า ค่ะ
ยังเหมือนเดิมยังติดใจเหมือนเดิม
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
ขอบคุณครับพี่น้องกรุงเทพนะครับที่นี่น่านสวัสดีครับ อ่าแต่คนละกึ่งคนละกึ่งนะ นี่นี่
อ๋อ
อ่าโอเคก่อน
ครับ โอเคครับ สวัสดีจบ เอาไง โอ้ไทยเลยอีก
นะครับละอ๋อนี่อยู่นะฮะ <laughs>
ครับวันนี้มาแอลที่เอ่อ เดอะวิวกิ่วม่วง
ครับผม
อ่าผมบังเอิญโชคดีครับได้ลงทะเบียนใจซิดคนละกึ่งได้นะครับวันนี้ก็เลยขอมาเปิดอ่าเพื่อใจซิดคนละกึ่ง
คนละครึ่ง แอม
นะครับ
เนี่ยต้องขอบคุณรีวิวกิมหมดนะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับกับพระเจ้าครับได้ฟังรายการที่นี่เมืองน่านนะครับก็เลยฮู้ว่าเฮ้ยมันต้อง
คนละครึ่ง อ่า
มา
ต้องมารีวิวโอเคหาเจอ
ใจซิดวันนี้ นะครับถ้าอันจะ บอ
อ่ะ
อเมร้อนชาเขียวนมร้อนชาเขียวนมเย็นค่ะ
ครับ
อันนี้เปิดฟังรายการที่นี่เมืองน่านเปิดมาเจ้คนละกึ่ง
ครับ
เป็นได้ห้องน้องโครงการคนละครึ่งเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคค่ะ คนใช้เยอะเหมือนกันค่ะ
เออครับ
โอเค
โอเค
พอบรรยากาศ
ตามตามตามโฆษณาเนาะ
ครับตามโฆษณาครับต้องขอบคุณรายการที่เมืองน่านนะครับที่ชี้ช่องทางให้ผมถ้ามันเนี่ยผมหมดสิทธิ์เลยนะครับเติมตังค์ไว้แต่ว่าปั้นเรียกว่าปั้นนั่งอยู่บ่ได้ใจละ
อ่า ครับ
วันนี้ยังตันอยู่ครับ
<laughs> แต่วันนี้ร้องว่ามันแน่
มันแหน่ครับแน่นอนครับวันนี้
วันนี้ มันแน่ครับ วันนี้บรรยากาศรีวิวกี่โมงนะครับ